สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X Dumpsing ครับผม ไปเราก็จะไปซื้อซีลครับ ให้เสี่ยตินหน่อยครับนี่ ซีลตัวนี้แหละ ซีลแกนปั๊มโซล่าครับ ไม่รู้ว่า ร้านประเสริฐนี่จะมีหรือเปล่าครับสองจิตสองใจครับ ตัวเล็กมากครับ ไม่รู้ว่าตัวเล็กกี่บาทนะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะมีหรือเปล่านะครับ ร้านประเสริฐ วันนี้ก็เอาดีแม็กสองพันห้าร้อยบ้าพลังเรามาครับ แดดจางปางเลย ไม่รู้ร้านประเสริฐจะมีหรือเปล่านะครับผม ลองไปดูครับนี่ก็จะถึงร้านประเสริฐแล้ว มีนะ แต่พี่เก่งกลัวว่าจะไม่มีครับ กลัวมันจะไม่มีนะ แต่ไม่รู้มีหรือเปล่า ร้านประเสริฐครับ ตัวเล็กนิดเดียวเอง มีครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เขาวัดให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าไม่รู้จะใส่ได้หรือไม่ได้ ซีลทั่วไป ซีลทั่วไป รอลุ้นครับ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่า เออฝนก็น่าจะไม่ตกนะครับนี่ <laughs> ฟ้าสว่างเลย <laughs> แก้ว นี่ก็มาซอยบ้านตะตุงครับนี่บ้านตะตุงอยู่นี่ครับนี่ นี่นี่บ้านตะตุงครับ หรือว่าแซมวิ่ง แถวนี้ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นครับว่าจะใส่ได้ไหม จะเอ๋โอ้อันตรายอันตราย อันตราย โอ้โหโอ้โหบ้าเปล่าบ้าหรือเปล่า บรรยากาศนี่ก็ ไม่ครึ้มครับก็ แดดจางปางเลยพี่น้องแดดมืดมือวันนี้ แดดทั้งวันครับ มาลุ้นกัน ได้ไหม
นี่เรียกว่าอะไรนะ รุ่นอะไรไทเมอร์
แล้วก็มาวัดมาวัดด้วยว่าเบอร์เท่าไหร่เบากว่าเบากว้างเท่าไหร่
ได้ไหม อ๋อ กี่บาท
ห้าสิบ
นาน
วัดความในนี้ลงไป
เฮ้ย
ใช่เหรอมันซีนอะไรเนี่ย
ใช่เลย นี่มันเหล็กนี่มันมันเหล็กดิ
ไม่ไม่
เขาบอกว่าพลาสติกหุ้มแล้วหนึ่งข้างในมันเป็นเหล็ก
เล็กกว่าน้อยกว่าก็ไม่ได้ใส่ไม่เข้าเอาอ่ะปีดเลย
เออ เฮ้ยนี่มันไอ้นี่มันเป็นซีลพลาสติกว่ะ
ใช่มันเป็นซีลพลาสติกแหละของมันก็เป็นพลาสติก
ยี่สิบ
มันมีซีลเหล็กใส่ได้
ยี่ ยี่สิบสามสิบเจ็ด
ถ้าเราว่าซีลเหล็กคือเลยอ่ะ
ยี่สิบสามสิบเจ็ดเหมือนซีลในนี่เลยว่ะไอ้กระปุกพวงมาลัยเนี่ย
นั่นไอ้ ยี่สิบสามสิบนะไอ้นั้นมันไอ้นี่หรอกฝาลูกปืน ของไมตี้ธรรมดานี่แหละ
อืม
เออ ไอ้นั้นน่ะใช่ไอ้นั้นเอาซีลเหล็กใส่เอาใส่ซีลยางไม่อยู่หรอก รั่ว
พอไอ้แกนปั๊มอะนะ
ใช่ครับ
ว่าอยู่อ่ะ อันนี้
ใส่ก็รั่วทันทีเลยแหละไหลเข้าข้างในเลยแหละ แต่ว่าถ้าไอดีถ้าเขาไม่รีบมากก็เอามาทำ
มึงก็จะให้กูไปอ่ะมึงก็มาดิ
ปากสวิต
อืม
ผมต้องลงไปเหรอ
โอ้มึงก็ลงมาดิ ค่าน้ำมันไม่มีหรอก
นี่มันซีลอะไร
ชาติวันไม่มีผมจะเอาอะไร
อันเนี้ยมันเหมือนซีแกซีนพวกไอ้เขาเรียกมันซีนทั่วไปอ่ะ
อยู่ไหม
ก็อาจจะ
ใช่มันมีซีเอาซีไทเมอร์มันต่างหากนะ
อาจจะอยู่แรก
ขนาดผมผม ก็คือตั้งสองรอบเลยไม่ตรงอ่ะใส่ไม่ได้อ่ะ ต้องสั่งตรงเบอร์มันอย่างเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซีล timer ซีลในหน้าหน้าเนี่ยหน้าปั๊มอ่ะ
ซีลหน้าปั๊ม
เผาปั๊ม
ไอ้หน้าปั๊มมันไอ้นี่หน้าปั๊มมันซีลในนี้ธรรมดาซีลไอ้เนี้ยที่ปั๊ม
เออไม่ได้เรียกว่าซีล timer ซีล
ไอ้นั้นมันเอาเจ็ดมิลเอาหกไปใส่เลยพอดี
เอากดเข้างั้นเลยนะ
โอ้ มือกดก็ลงแล้ว
ครับหน่อย
เอามือกดก็ลงแล้ว
อืม
เพราะไอ้พวกนั้นอ่ะมันจะบานหน่อยเราต้องตอกเข้า
อืม
ยี่สิบเอา
เดี๋ยวเวลามันแข็งนี่วิ่งหลุดออกมาทั้งอันเลย
เอาไอ้ โอ้พี่เก่งเอายี่สิบ
ถ้าซีลเสื่อม
ยี่สิบสามสิบหก
ฮะ
ใส่เข้าไป เอายี่สิบสามสิบหกใส่เข้าไป
นี่มันยี่สิบสามสิบเจ็ด
นี่ยี่สิบสามสิบเจ็ด
ไอ้นี้มันยี่สิบสามสิบเจ็ดแต่เราใส่ยี่สิบสามสิบหกไปเผามันจะฟิตพอดี
เจ็ดไม่ได้เหรอ เจ็ดไม่ได้เหรอ
จะแน่น
ฮะ
เจ็ดมันหลวมหน่อยหนึ่งเจ็ดก็ได้แต่มันหลวมนิดนึง
หัวต่อหน่อยเถอะ ลดให้หน่อยเถอะ
มันไม่พ้น
โอ้ไม่น่ารวมนะเนี่ย น่าจะใหญ่อยู่พี่ลองเสียบดูดูก่อน
เอาเอาแค่หกแต่ผมใส่อย่างนี้แหละมันถึงแก้จบไม่ต้องใส่สลีปถ้างั้นต้องเอามากึ่งใส่สลีปเผา
สลีปมันดีอยู่แล้วสลีปอ่ะ
ตาหน้าไม่ตื้นใส่สลีปเผาถ้ามันรั่วอยู่อะ
ซีลสลีปมันหมุน
แก้เรื่องเดียว
มันเป็นซีลหมุนสองชั้นไง
ใส่สลีป เผาเข้าไปใส่เกียร์เผา
เห็นว่าเนี่ยร้าน
ก็จบ
ร้านเนี่ยมันคุยเป็นต่อยหอยแหละ <laughs> มันพูดเป็นต่อยหอยแหละ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
แค่นี้พี่
แต่ไอ้ซีลตัวนั้นอ่ะ
แต่อย่างเงี้ยมันไม่ดีอย่างถ้าเกิดมันแข็งอ่ะ
มันหลุดเหรอ
มันหลุด
มันไม่เหมือนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมันก็เป็นเหล็กอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาบอกข้างในมันเป็นเหล็ก
เหล็ก มันเป็นเหล็กแต่เวลาอันเนี้ยมันตุ๊บๆหน่อยเดียวมันก็ลงมาหมดแล้วไง แต่ถ้าเกิดอีกหน่อยสีมันตายสีมันแข็งอ่ะ
จริงแหละ ซีลอยู่บ้านอ่ะเยอะแยะ
เออกูรู้ว่าอยู่บ้านนะเยอะแยะเดี๋ยวนี้กูไม่ได้อยู่บ้าน
แต่ว่าไอ้ที่ไทเมอร์พี่เก่งต้องถอดกระป๋องงัดขึ้นมา
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกอันนี้ไม่น่ารั่วหรอก
งัดขึ้นมาแล้วงัดซีลมันมาเพราะว่า
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาลองใส่ดูก่อนมันไม่เขาว่ามันไม่น่ารั่วหรอก
ถ้าไม่น่ารั่วก็ไม่เป็นไร
อืม แต่มึงก็ไม่เป็นไรหรอกมึงอยู่บ้านเนาะ กูเนี่ยแหละ
ไม่เป็นไรบ้านพี่เก่งทำขึ้นมานะ
เออเดี๋ยวรื้อไปเลยนะ แล้วงานเยอะปะเนี่ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
มีทำอยู่ครับสองคัน
อ๋อสอง
ไอ้ออยไม่รู้จักบุรีรัมย์เยอะ
โอเคครับ
ฮะ
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
จะมาทำไมอ่ะ